สุขสมบูรณ์เครน บริการให้เช่ารถเทรลเลอร์สี่เพลาเรียกพี่แต้มเลย รถของเฮาพร้อมใช้งานทันที มาพร้อมคนขับมืออาชีพบ่ว่าจะเป็นงานขนย้ายหนักพิเศษ งานเข้าไซต์ก่อสร้างใหญ่ หรืองานวิ่งระยะไกลเฮาก็จัดให้ครบครับ ส่งของไว ตรงเวลา ตอบโจทย์สายงานโลจิสติกหนัก งานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และอุตสาหกรรมทุกประเภท ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ หลายคนสงสัยว่า รถเทรลเลอร์สี่เพลาเหมาะกับงานแบบใดแน่ แค่ขนเยอะๆใช่หรือเปล่า จริงๆ แล้ว รถเทรลเลอร์สี่เพลาคือฮีโร่ตัวจริงสำหรับงานที่ต้องการการรับน้ำหนักที่มากกว่าปกตินะครับ เพราะมันเหมาะมากสำหรับการขนย้ายเครื่องจักรขนาดใหญ่พิเศษ การขนวัสดุก่อสร้างหนักๆ เช่น เสาเข็มยักษ์ หรือคานสะพานคอนกรีตยักษ์ การขนส่งหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ หรืองานขนย้ายชิ้นส่วนโรงงานที่ต้องการความมั่นคงสูงครับ เทรลเลอร์สี่เพลาคือคำตอบที่ดีที่สุด เฮามีบริการเช่าแบบรายวันและรายเดือน พร้อมคนขับมือโปร รถสภาพดีพร้อมลุย ราคาคุยกันได้ และมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ บริษัทสุขสมบูรณ์เครน สองศูนย์หนึ่งเก้า ให้บริการครอบคลุมทั้งชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และทั่วภาคตะวันออก จุดเด่นของเฮาคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว สนใจเช่ารถหรือถามคิวงาน ติดต่อพี่แต้มครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด หรือทักไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ เอ เอ็น อี ได้เลยครับ